คนคอร์สเยอะมากอ่ะไม่มีทางที่คุณจะตอบไม่ได้
เป็นอนิเมะยอดฮิตตลอดกาล
คิดคำถามดีๆนะใจเย็นนะตอบว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
70ค่ะ
อีก30ไปไหน
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
โอเคครับกลับมาพบกับลนสองเข่า
เราสองคนแฮ่
ในงานครับถูกต้องแล้วอันนี้
ถูกต้องถูกต้อง
2023 นะครับผม
เรามีเกมให้คนที่เข้ามาร่วมงานเล่นเพื่อความสนุกสนานเกมนี้ชื่อว่าฉันเป็นอะไรฉันเป็นตัวละครอะไรในอนิเมะทายให้ถูกภายใน5คำถามซึ่งถ้าตอบถูก
เฮ้ย อ่ะ
เราจะให้บัตรเมเจอร์
นะครับผม
ให้คุณไปดูไปฟรีมูลค่า30 บาทครับ
2,500 บาท
2,500 บาท พอไหม
ฉันคือใครในอนิเมะ
นี่คือตัวละครตัวนี้ครับ
ผมสีอะไรคะ
ผมสีดำ
อนิเมะเป็นแนวอะไรเหรอคะ
มันเป็นแนวแบบเหมือนจะสายลับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ถามไหมถามไหม
ถามค่ะ
ถามเป็นผู้หญิงครับ
ใส่ชุดแดงใช่ไหมคะ
ใส่ชุดไม่ใช่ชุดแดงครับ
อุ๊ย
A few minutes later.
เอ้าเหลือคำถามเดียวใช่ไหม
ผมดำ
คำถามเดียวครับ
เป็นผู้หญิงมีลูกเลี้ยงหรือเปล่าคะ
มีลูกเลี้ยงหรือเปล่า มี ตอบไหมฮะ
ตอบค่ะ
ตอบว่าเป็น
แม่ยอค่ะ
แม่ยอ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
70ค่ะ
อีก30ไปไหน
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว แม่ยอครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
เออ
ง
<laughs>
ได้บัตรเมเจอร์ 2,500
ยินดีด้วยครับ ตัวละครนี้คือตัวละครอะไร
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง <chuckles>
เป็นเด็กผู้ชาย
มีพลังไหม
โอ้ ค่อนข้างเป็นคนที่ active ทำให้เรารำคาญได้
เป็นคนไหม
ไม่ใช่คนแน่นอน
เรื่องเก่าไหม
อุ้ย
เก่า
เก่าเก่า
เก่าเรื่องนี้เก่า
คำถามสุดท้าย
โทนสีของตัวเขาอะค่ะ
คนสี
ขาวส้ม
นี่ ตอบว่า
แฮมทาโร่
แฮมทาโร่เป็นคำตอบที่
ดูเลยให้ดูเลย
ถูกต้อ
ของรางวัลด้วยครับผม
ง นี่คือโจทย์ครับในรอบนี้
ผมสีอะไรเหรอฮะ
เอาง่ายว่าข้างบนเนี่ยเป็นสีเหลือง
ความสามารถอะไรเหรอครับ
มันเคยเปลี่ยนแบบว่าปรับน้ำประปาในบ้านทั้งหมดให้กลายเป็นโคล่า
เป็นคนหรือสัตว์ครับ
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คน
จบ
และมันไม่ใช่สัตว์
นี่ เหลือ2คำถามครับ
เหลือสองคำถาม
แนวอะไรเหรอครับ
บางตอนบทจะจริงจัง ก็แอคชั่นมันจัดเหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่ผมให้ไร้สาระนะ
แต่ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในบ้าน
เป็นเพศอะไรเหรอครับ
เป็นเพศชาย
ครับ
เรื่องอะไรนะครับ
คุโรเซนเซ
โรเซนเซ
Assassination Classroom
และคุโรเซนเซเป็นคำตอบที่ผมว่าคุณคิดลึกไปมันคือเคโรโร ทุกคนดูโจทย์พร้อมกันฮะ ถามอะไรก็ได้
คำถามแรกมาเลย
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ
เป็นผู้ชายครับ
มาจากเรื่องคิมิซึโนะยาอิบะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อย่าคิดลึกเป็นการ์ตูนอมตะมาก ดูแล้วไม่เครียดแต่พี่อย่าเริ่มเครียดนะ
หนูนี่
เอาเหรอ
เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่คะ
เป็นเด็ก
ช่องเก้า
เขามีเพื่อนที่ชอบกินโดรายากิใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ถ้าไม่ได้นี่ไม่รู้จะอายคนไปกี่เท่าไหร่
เขา ฉลาดไหม
Genius.
ตัวละครเรื่องนี้มันจะมีตัวเดียวที่ฉลาด
เออ
ใช่
ใช่
ซูเนโอะค่ะ
สตูดิโอเป็นคำตอบที่ถูกต้อง บัตรเมเจอร์ 2,500
นี่คือของรางวัล อ่ะ
อ่ะยากไหมอ่ะ
ตัวละครเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเป็นคนหรือเป็นสัตว์
เป็นคนสองคำถามแล้วนะ
คนนะ คิดคำถามดีๆนะใจเย็นนะ
มาจากเรื่องแนวไหนคะหรือว่าก
คุณว่าเป็นแนวไหนอะ
ว้างไปหรือเปล่า
ผมว่ามันก็แอบเร็วๆนะเรื่องเนี้ย
เป็นตัวละครเอกหรือเปล่าคะ
เอกนะผมว่าเอกอะผมว่าเอกตัวละครเนี่ยใส่เสื้อสีดำคนคอสเยอะมากอะ
เป็นอนิเมะยอดฮิตขวัญใจของวัยรุ่นตลอดกาล
ตอบเลยแล้วกันค่ะ
ตอบแล้วว่า
ตอบว่า
ซาสึเกะจากนารูโตะค่ะ
เฉลยพร้อมกันนะเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
<laughs> นี่ครับของรางวัลครับผม